สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมมานมุทุกันเจ้าหน้าที่ส่งเสริมจากฝ่ายระบบคุณภาพ วันนี้ขอพาทุกท่านเข้าสู่รายการ CMC on Tour วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับนโยบายการให้และรับของขวัญและการบันเทิง Gift Entertainment Policy เราไปดูกันเลย เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายการต่อต้านการทุจริตภายในองค์กร จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ แนวทางการปฏิบัติสำหรับการให้หรือรับของขวัญ สามารถกระทำได้โดยที่จะต้องไม่ขัดต่อกฎหมายหรือประเพณีสำหรับประเทศไทยกำหนดให้ไม่เกิน 3,000 บาท หรือให้ของขวัญที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ขององค์กร เช่น ปฏิทิน ไดอารี่ หรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอภาพลักษณ์ขององค์กร สินค้าของบริษัท หรือสินค้าของบริษัทในเครือ สินค้าของชุมชน สินค้าโครงการหลวง หรือสินค้าที่ส่งเสริมการสนับสนุนอย่างยั่งยืน ไม่ให้ของขวัญแก่คู่สมรส บุตร หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ หรือพนักงาน เพราะถือว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการรับแทน การให้ของที่ระลึกเนื่องในโอกาสสำคัญทางธุรกิจ เช่น วันสถาปนา หรือวันลงนามสัญญาทางธุรกิจ สามารถกระทำได้ แต่จะต้องไม่เกิน 3,000 บาท และจะต้องได้รับการอนุมัติยินยอมจากเจ้าหน้าที่ระดับรองประธานบริหารขึ้นไป การเลี้ยงรับรองทางธุรกิจ อาทิเช่น การเลี้ยงรับรองอาหารหรือเครื่องดื่ม และค่าใช้จ่ายโดยตรงที่เกิดขึ้นทางธุรกิจ หรือเป็นจารีตทางการค้า รวมถึงการให้ความรู้ทางธุรกิจ สามารถกระทำได้โดยอยู่ภายใต้ค่าใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผล ไม่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจ หรือก่อให้เกิดความขัดแย้งทางธุรกิจ การทำกิจกรรม CSR ร่วมกับหน่วยงานของรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐ สามารถกระทำได้ภายใต้นามของบริษัท และจะต้องมีกฎระเบียบ แผนงาน การวัดผลที่ชัดเจน การทำกิจกรรม CSR ใดๆ ที่ใช้นามบริษัท จะต้องไม่สนับสนุนพรรคการเมือง การรับของขวัญของที่ระลึกหรือสิ่งอำนวยความสะดวก คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานทุกระดับชั้น งดรับของขวัญของที่ระลึกทุกกรณี และจำเป็นจะต้องประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานภายนอกรับทราบถึงนโยบายการงดรับของขวัญของบริษัท หรือถ้าหากจำเป็นจะต้องรับของขวัญ จะต้องเป็นของขวัญที่เล็กน้อย มูลค่าน้อย และจะต้องมอบให้หน่วยงานส่วนกลางของบริษัททำการจัดสรรโดยการหยิบฉลากแจกจ่ายให้กับพนักงาน หรือมอบให้กับองค์กรหรือหน่วยงานภายนอก เพื่อใช้ในการกุศลหรือสาธารณประโยชน์ต่อไป กรณีเป็นของบริโภคอายุน้อยกว่า 1 เดือน ให้เป็นดุลยพินิจของหน่วยงานส่วนกลาง กรณีเป็นปฏิทิน ไดอารี่ หรือสื่อประชาสัมพันธ์ สามารถแจกจ่ายให้กับพนักงานได้ กรณีการรับของขวัญของที่ระลึกในนามองค์กรต่อองค์กร สามารถกระทำได้ แต่ของขวัญของที่ระลึกดังกล่าวนั้น จะต้องเป็นทรัพย์สินของบริษัท กรณีเป็นงานเลี้ยงรับรองจากคู่ค้าสามารถกระทำได้ โดยไม่มีผลประโยชน์อย่างอื่นแอบแฝง และผู้ที่เข้าร่วมจะต้องแสดงตนอย่างชัดเจน จะต้องได้รับการอนุมัติจากผู้จัดการฝ่ายขึ้นไป หรือจะต้องได้รับการอนุมัติจากรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร หากการเข้าร่วมงานดังกล่าวมีของขวัญ จะต้องนำของขวัญของที่ระลึกดังกล่าวนั้น มอบให้กับหน่วยงานส่วนกลางของบริษัท การรับข้อเสนอในการอบรม ประชุม หรือสัมมนา การเยี่ยมชมกิจการของคู่ค้า โดยใช้งบประมาณของคู่ค้า สามารถกระทำได้ หากระบุในสัญญา การเยี่ยมชมกิจการของลูกค้า การประชุม อบรม หรือสัมมนา หากไม่ได้ระบุในสัญญา สามารถกระทำได้ หากพิจารณาดูแล้วว่า การกระทำดังกล่าวนั้นมีผลประโยชน์ต่อบริษัท แต่จะต้องได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารระดับสูง และทำขั้นตอนอนุมัติที่ถูกต้อง จะไม่รับการประชุมอบรมหรือสัมมนาที่แฝงการท่องเที่ยว การสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ สามารถกระทำได้ตามความเหมาะสม การบริจาคให้กับหน่วยงานของรัฐ องค์กรของรัฐ บุคคลของรัฐ หรือองค์กรการกุศล สามารถกระทำได้ แต่จะต้องทำภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้ 1. เป็นองค์กรที่สามารถเชื่อถือได้และก่อตั้งอย่างถูกกฎหมาย การดำเนินการจะต้องทำอย่างถูกต้องในนามบริษัท และเป็นไปตามกฎระเบียบโปร่งใสตามขั้นตอนของบริษัท ไม่ควรจ่ายเงินไปยังบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่รัฐโดยตรง เว้นแต่มีการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน ควรมีการตรวจสอบให้มั่นใจว่าการบริจาคหรือการสนับสนุนมีการนำไปใช้ให้เกิดสาธารณประโยชน์อย่างแท้จริง